จอยแอ c คอยขอเชิญคุณเดินทางท่องเที่ยวไปกับเราสัมผัสดินแดนแห่งจิงโจ้และหมีโคอาล่าที่มีเสน่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกที่ประเทศออสเตรเลียเยี่ยมชมโอเปร่าเฮาส์มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามแปลกตาและยังได้รับจดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกอีกด้วยเป็นหนึ่งในความภูมิใจของชาวออสเตรเลียจากนั้นไปที่สะพานฮาเบอร์ เป็นสะพานระนาบเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของชาวออสเตรเลียเดินเที่ยวย่านเดอรร็อกเป็นชุมชนที่เก่าแก่และมีสเสน่ห์อีกแห่งหนึ่งของเมืองซิดนีย์ต่อด้วยการนั่งเรือเฟอร์รี่และกระเช้าลอยฟ้าเพื่อเข้าชมสวนสัตว์ทารองกาเป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดของซิดนีย์ชมจิงโจ้และเจ้าหมีโคอาลา เป็นสัตว์ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียสุดพิเศษนั่งรถไฟหัวจากไอน้ำค่อยขาชมวิวชิวไปกับบรรยากาศสองข้นงทางนั่นบอลลูนชมไร่องุ่นขนาดใหญ่แหล่งผลิตไวน์ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศออสเตรเลีย เดินชิวกินลมที่หาดบอนไดมีหาดทรายขาวสะอาดทอดยาวสุดลูกหูลูกตาชมขบวนพาเร่นกเพนกวินที่เกาะฟิลิป ท่องเที่ยวสุดพิเศษนี้สำหรับสมาชิกทุกท่านที่สามารถทำคุณสมบัติซ้าย612โกขวา612โกระยะเวลาการทำโปรโมชั่นนานถึง6เดือนเริ่มวันที่1มกราคมถึง30มิถุนายนพุทธศักราช2 5 6 2ความสนุกกำลังรอท่านอยู่ที่ออสเตรเลียดินแดนแห่งจิงโจ้และหมีคัวลา